พิมพ์ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวลากขึ้นไปพิมพ์ขึ้นมานิดนึง ยังอยู่ปะวะน้องมันอยู่หรือเปล่าหรอกทำมาเป็นเรียกไป เขาไม่ได้อยู่ในห้องนี้ไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ อ่ะครับ ลูกจ๋า กดไมค์พูดได้ไหมมันมีปุ่มอยู่นะปุ่มหนึ่งอะที่มันปุ่มเปิดเป็นรูปไมค์อะ เออนั่นแหละ
ฮัลโหล
โอ้โหเสียงรถ นี่อยู่บนมอเตอร์ไซค์ป่ะเนี่ย อืม เสียงแว้นมาก จะพูดอะไรก็พูดเรื่องแคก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 เดี๋ยวก็กระโดดเตะเลย
เว้นตรง
เฮ้ย โหดอีกแล้วกู เออ ทำไมต้องแคปภาพนั้นมาทำร้ายพี่ด้วยพี่ไม่เข้าใจ
ที่สำคัญ
ไปดูมาจากไหนไปดูมาจากไหนไปดูมาจากอันนี้เหรอ
ทวิตเตอร์
อ๋อมันมีอยู่ในคลิปนี่ไงคลิปเบื้องหลังไง ทำหน้า
มันเกิน
อืม ประมาณนั้น เออ มันสะท้อนอ่ะไม่แรงสนุกทักทายสวัสดีแฟนคลับแล้วรีบลงไปเลย เสียงมันกระตุก
อ้าว
ไม่หรอกขี้เกียจใส่หูฟังไงอ่ะใส่ก็ได้แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน แป๊บอืมแป๊บอืม โอเคพูดเลย
ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินไม่สะท้อนแล้วใช่ไหมสะท้อนนิดหน่อย ไม่มาก โอเค เออนั่นแหละ
เออใช่ใช่คือมีคนฟ้องว่าพี่ Kimmon เลยตามมา
เว้นเลยวะ คนอย่างพี่เนี่ยรักน้องๆทุกคนไม่เคยทำร้ายใคร จริงๆอืม
ไม่จริงเดี๋ยวดูแฟนขับฟ้องใหญ่เลยเห็นว่าบ่นเยอะมากบ่นเยอะมาก
เมื่อวานไม่เหนื่อยหรือไงสนุกถามจริงไม่เหนื่อยเหรอ โคตรเหนื่อยเลยแม่ง แล้ว
เหนื่อย
เออ เหนื่อยกันทั้งนั้นแหละ แล้วเมื่อวานเนี่ยพี่ขี้เกือบแตกรู้ป่ะ แม่งปวดขี้เหี้ยวหายกว่าจะกลับมาถึงบ้านแม่งกลับสรุปท้ายก็ไม่ได้ขี้บ้านด้วยสุดท้ายก็แบบ เนี่ยยังเล่าไม่จบไงมันไอซีฟ้ามันขึ้นมาก่อนก็แบบสุดท้ายก็แบบ ไปขี้ปั๊มอ่ะแล้วขี้ปั๊มอ่ะเกิดมาไม่เคยไม่ค่อยได้ขี้นั่งยองๆอ่ะถึงว่าบ้านบ้านมีนั่งโถแล้วก็ที่ฉีดตูดไว้แล้วก็ใช้ไม่เป็นแม่งไปเข้าไปแล้วก็แบบมีขันยองๆแบบรองเท้าก็เปียกก็เลยแบบเดินเท้าเปล่าเข้าห้องน้ำปั๊มแล้วก็แบบนั่งยองๆแล้วก็กวาดกวาดตูดแบบเอา นานๆอ่ะไม่ได้เอามือมาสัมผัสรูก้นตัวเองประมาณ3 ปีได้แล้วมั้ง จริงๆนะเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเป็นครั้งแรกเมื่อวานเป็นครั้งแรกที่ต้องเอามือโดนรูก้นตัวเองเพราะว่ามันใช้ขันไง โคตรแย่เลย
แล้วจะมาเล่ามาเล่าเรื่องขี้ทำไม
เป็นคนเปิดเผย เออ
เกลียด
เออ ฉันก็ในสายตาเธอนี่ฉันก็เป็นคนเลวอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นไรหรอก อืม ถือเป็นคนเลวแต่เป็นคนดีนะเว้ยเป็นคนดีการกระทำดีแต่ปากชั่วเฉย เออ อืมไม่คีบลุกเลยถามว่าถ้าผมคีบลุกพี่ก็ไปชอบคนอื่นแล้วล่ะหน้าตาผมไม่มีจุดขายผมต้องใช้ความสัปดนของผมเป็นจุดขาย ไม่ว่าผมจะเป็นแสดงเป็นห่าเหี่ยวอะไรผมก็จะใช้มีความชั่วอย่างนี้แหละ แล้วรู้ไหมว่าผู้ใหญ่พูดกับผมว่าอะไร คิม คิมนี่สบายละลุคคิมนี่มา Sshut jane เอกลักษณ์คิมนี่เด่นไม่เหมือนใครโหยพี่ผมเป็นคนสูงใช่ไหมสูงที่สุดในใช่ไหมเฮ้ย ความกวนตีนแล้วก็ความปัญญาอ่อนแล้วก็ความทะลึ่งตึงตังของนายนี่แหละที่มันเป็นจุดขายของเรา ผมนึกไม่ได้ออกเลยว่าผมจะได้เล่นเป็นพระเอก น่าจะเล่นประมาณพวกจิโก <laughs> พวกตัวโกงอะไร เออแล้วไปบอกบทกับพ่อพ่อว่าอะไรไหมเล่าบอกพ่อคิมอาจจะได้เล่นพวกแบบนิสัยไม่ดีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย พ่อเล่าไปเลย สมัยนั้นน่ะลูกเอ้ยนี่พ่อก็ฟังอยู่นะเนี่ยนี่เผาพ่อต่อพ่อเลยพ่อดูอยู่ตอนเนี้ยเชื่อไหมเนี่ย มั่นใจ เนี่ยถ้าบอกว่าพ่อมาเปลี่ยน ที่ตั้งสายโทรกีตาร์หน่อยพ่อก็จะเปิดประตูมาให้ทันที อืมคืออารมณ์มันนิสัยไม่ดีเว้ยแล้วไปเล่าบทนี้พ่อบอกสมัยก่อนนะลูกเอ้ย ถ้าเป็นพระเอกนางเอกเนี่ยเขาก็จะขับรถเบนซ์มาถ้าเป็นไอ้พวกตลกเนี่ยเล่นเป็นตัวตลกเนี่ยก็จะขับรถเก๋ง ถ้าไอ้พวกตัวโกงนะเว้ยแม่งนั่งมากับรถตู้ทีมงาน พวกเนี้ยไม่ค่อยรวยหรอกอ้าว แต่คนเกลียดไง แต่สมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วผมอาจจะเป็นพระเอกเหมือนพระเอกเกาหลีก็ได้เนาะที่แบบ แบบชั่วๆหน่อยอ่ะแบบ ชั่วแต่ว่ารักนางเอกอะไรเงี้ยใช่ไหมไอ้ยะ ใช่ไหม เออเก๋ไก๋ตบแล้วจูบอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าเอาสนุกขึ้นมาทำเตี่ยอะไรมันไม่ได้พูดอะไรเลยเอาสนุกพูดอะไรหน่อย เออ
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
โดนแย่งพูดหมดเลย เออ
เออ
นี่อยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
อยู่คนเดียว
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการได้ผ่านเข้ารอบนะฮะ18คนสุดท้ายแล้วก็ได้ผ่านเข้าเรียลิตี้และเรียลิตี้ก็จบลงไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ก็ตอนแรกดีใจค่ะที่ได้เข้าแต่ว่าพอมาเจอพี่คิมก็เสียใจนิดหน่อย
แม่งหัวเราะอร่อยมาก เออ ตอนนี้สถานะเป็นยังไงบ้างฮะสถานะ
สถานะเรื่องอะไรคะ
สถานการณ์สภาพ มีแฟนยัง เออกูถามมันตรงๆนี่แหละ
ไม่มี
เห็นไหม มีใครเชื่อมั่งว่าสนุกไม่มี
เอ้ยไม่มีจริง
เออ น้องบอกแล้วว่าน้องไม่มีเว้ยน้องน้องตอนนี้น้องน้องโสดน้องเพิ่งเลิกกันไปเพราะว่าแฟนตอนนี้แฟนไปชอบผู้ชายนะครับเพราะว่าแฟนมาดู Love Sick ภาคหนึ่งเพราะว่าเห็นแฟนตัวเองเล่น Love Sick ภาคสองก็เลยมาดู Love Sick ภาคตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นเกย์ไปแล้วนะครับก็เลยทิ้งสนุกนะฮะให้อยู่ตัวคนเดียว นี่คือความเป็นจริงนะครับผมเออ เป็นเรื่องน่าเศร้านะฮะน่าสงสารจริงๆนะ เออ ให้สนุกเผาคิม ไม่มีหรอกผมภาพลักษณ์ดีสุด
ๆโอ้ไม่จริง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 
จริงๆอ่ามีอะไรเผาไหม
เถียงขัดใจ พี่คิมอะค่ะเป็นบุคคลที่แบบต้องแกล้งทุกคนในกองแล้วก็สร้างความเสื่อมทรามในกองเรียลิตี้หรือว่าจะกอง Love Sick อะไรก็แล้วแต่นะถ้าไม่มีพี่คิมนี่คือกองเราจะดีมาก
เสื่อมทรามยังไงวะ
มันเสื่อมตั้งแต่ล้อเรื่องแก้มนุกแล้วนุกรับไม่ได้หยาบคายอะ
ไม่ยอมรับไม่เล่าได้ผมเนี่ยวันวันหนึ่งผมเดินเข้าไปสนุก รู้ไหมวันเนี้ยสนุกแต่งตัวสวยจังเลยอ่ะแก้ผ้าให้ดูหน่อยดิอยากดูเกงในอ่ะ <laughs> วันวัน
อันนี้คือเรื่องจริงไม่คือไม่ได้มุกเว้ยคือเรื่องจริง
เดินไป เออเดินเดินไปหาบีหนึ่งเนี่ยบีหนึ่งทำไมบีหนึ่งเต้นดีจังเลยอ่ะอยากจะนึกเลยถ้าบีหนึ่งแก้ผ้าเต้นพี่จะรู้สึกดีมากเลยนะเนี่ย <laughs> จริงๆเล่นอย่างนี้จริงๆเว้ยเพราะว่าแบบแต่ว่าน้องๆมันก็นะมันก็ไม่ได้อะไรกับเราเพราะเขาหน้าตาเรามันพี่ดูเป็นคนหื่นใช่ไหมสนุก
ทางหน้าตาทางนิสัยอะ
อ๋อเหรอหื่นทั้งคู่เลยเหรอบ้า ไม่เราพูดเล่นมันใครบอกพูดเล่นนิดนึงอะไรประมาณนี้เออ ไม่ได้หื่นหรอกใครเป็นหน้าตาผมไม่รู้หื่นที่ไหนน้องไม่หื่นหรอก ชอบเล่นกับเด็กๆผู้หญิงน่ารักน่ารักนะครับแต่สนุกก็เป็นคนแก่ที่สุดก็เลยไม่เลยเล่นมากหน่อยนะครับเด็กๆ15 16เดี๋ยวเล่นว่าแม่เขาตบนะครับสนุกมาคนเดียวก็เลยกล้าเล่นมากมากเป็นพิเศษ แต่คนอื่นเนี่ยแม่เขาประกบซ้ายประกบขวาไปเล่นอย่างนั้นนี่ต้องรอตอนแม่เขาเผลอนะครับ เมื่อวานนี้แม่บีหนึ่งเหมือนจะเมาเมาเว้ยกูก็แซวแม่บีหนึ่งซะเสียหลักเลย แม่กินเลียวขนาดเนี้ยไม่เหมาทั้งโรงงานเลยล่ะ แม่บอกว่าแม่อยากจะเหมาอยู่ลูกเอ้ย เออเหมา เออเออเล่นมันผู้หญิงผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกวันนี้ก็เลยไม่ค่อยผู้ใหญ่ไม่ค่อยรัก เออวันนี้โดนจะโดนแบนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อืม พี่คิมมีอะไรถามอ้าวแล้วไหนมึงบอกไปอาบน้ำ อืม อ่ะเดี๋ยวรอฟ้านพิมพ์ขึ้นมาแบบ มีอะไรถาม เอ้า มึงถามแล้วมึงก็เงียบไปเลย <laughs> เออช่างแม่ง เออทำปากจูให้ดูหน่อย ได้ครับแป๊บหนึ่งครับปากจูใช่ไหมครับ อะไรอะไรยืนเปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆทำไม
ก็เป็นอย่างนี้ไงเป็นคนอย่างนี้ไง
เสื่อมสาม ไม่ ใครเดี๋ยวดูนะเด็กใครหมาเด็กใครหมา เด็กใครหมายกมือขึ้นฮะเด็กใครหมา ไหมยังหลงอ่ะ เนี่ยห้องนี้เขาชื่อห้องฟูปุยไอดอลเพราะฉะนั้นจะรวบรวมไอดอลไม่ว่าจะเป็นไอดอลคอสเพย์ไอดอลร้องเพลงไอดอลอะไรอย่างผมเนี่ยเป็นไอดอลเรื่องอะไรครับ
ความหื่น
นี่เขาจะมีชื่อของผมอยู่ ไม่ได้ยินนี่กูไม่ได้เอามึงขึ้นคิวอีห่า ไอ้ฟีฟ่าโคตรเล่นไม่เป็นเลยสัปดนใช่ฉายาของเราคือสัปดนไอดอล